ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายนะครับ ของวันที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เป้าหมายคือเสียงใหญ่ครับของอาจารย์แม็กครับได้อีกหนึ่งแต้มครับช่วงบ่ายนี้ แดดร้อนๆนะครับ อันนี้หมันหมานตัวสุดของอาจารย์แม็กครับ เดี๋ยวไปดูตัวครับ มองไกลๆนะครับ เก็บหลายแต้มให้อาจารย์แม็กครับ ตกเสียงใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ครับ ลงมายัง มาขอดูหน่อย ขอดูตัวหน่อย <coughs> เสียงใหญ่ก็ ใช่ตัวเป้าหมายก็ จัดแม็กหมานในวันนี้ครับ ถุงว่างอยู่นะเอาถุงก็เนี่ยติดมาเนี่ยถุงว่างอยู่นะ แน่ขอจัดแม็กครับ เสียงใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ครับมองไกลๆแล้วครับ ช่วงบ่าย วันที่สิบแปดมีนาคมสองห้าหกสี่แล้วครับ ติดแล้วครับ พิเศษก่อน
ง่ายเดี๋ยวพอตัวแต่มันกัน
ถุงใหญ่
ออกสีเข้มหน่อย
อืม
ตัวเจ้าผมได้ตัวกับสีเข้มตัวขาวตัว
นี่ออกขาวๆนะ
อันนี้ออกเข้มถ้าขาวต้องยังรับตั้งออกขาว
ตะเกียบ ตะเกียบชิด อาจารย์แม็กเอาออกมาก่อน ตะเกียบก็ตัวเนี้ยหืม
นี่ไง
<laughs> เก็บก็เก็บ กงว่างอยู่นะ
เอาเลย เอาเลย
นะ
เอาเลย
นี่ถุงถุงใส่มี อันนี้ ผลงานของอะไร สุรินเดชสุริน ช่วงบ่ายนะครับ
ตัวนี้ใหญ่แง้มนะไม่เสียงใหญ่นั่นแหละ
สิ่งนี้น่าจะใช่เนาะ
เสียงใหญ่เนี่ย
ย่ำเข้ามาเนี่ย
ซอยๆก็ดีเนาะ
ครับ
เลี้ยงเอาไว้เลี้ยง
เก็บเข้าค่ายก่อนครับ นกปลาลึก หมานะครับเจ้าสุรินนะครับ ช่วงอาทิตย์ก่อนก็ได้คูอ่างตลอดเกือบตลอดนะ
อืมเก็บตลอด
มาได้เกือบตลอดมาได้หนึ่งตัวเสียงกากมหาใหญ่ครับเจ้าสุรินนะครับ เป็นนกหมานะครับ
ถุงมันน้อยไปหน่อย โอ้ใส่แบบนี้กันถุงอย่างนี้
ครับใส่ถุงไว้ก่อนครับเก็บเข้าค่ายไว้ก่อนฟังเสียงดู ใช่ตัวเป้าหมายเสียงใหญ่หรือเปล่ายังไม่รู้ครับ ไม่ถึงชั่วโมงเลยนะปราบมาแล้ว เจ้าเดชสุรินนะครับ นกหมานะครับ
ใส่ถุง
ขึ้นจัดจัดมีคูอ่างหลายคำเลยเนี่ย เก็บคูอ่างมาหลายตัวครับเจ้าสุริน เอาจดมาคู่ไหน
มาคู่มาคู่กัน
มาคู่กะ
มันนี่มาคู่
มาคู่อะ คู่อยู่ นั่นเสียงใหญ่คู่เนาะ
ติดติดนกดักเนาะ
ตัวเสียงไงอ่า
ถ้านกติดแล้วดักละ
ครับตัวนี้ถ้าสมมติว่า
นะครับได้แล้วครับ
เออมามาคู่กันถ้าถ้าเราจุดนี่มันมาคู่มันอยู่ในบ้านก็อันนะครับ
ครับนี่ครับป่ากว้างครับแดดร้อนๆครับช่วงบ่ายครับ
ถ้าเราจุดคู่กันมันพอตะได
ถ้าเหมือนกันนะติดถ้ามันคู่สักสามสี่เตื้อนี่
เจ้
ครับ
ถ้ามันดักเนี่ยไปเตื้อมันต้องติด
ครับ
เดี๋ยวติดตามดูรอบหน้าแล้วครับ
นกเออ ถ้านกติด ตึ๊กตึ๊กตึ๊กมันก็จะ